สิ่งที่แย่และซวยยิ่งกว่าหนักกว่าไม่รวยคือไม่รู้นะทุกคนความรวยอันนี้สำคัญ
อา
แต่ความรู้สำคัญกว่า
อืม
เพราะรวยแล้วก็จนได้ แต่ถ้ามีความรู้หาความรวยใหม่ได้เสมอ ฉะนั้นสิ่งที่คนเป็นหนี้ขาดจริง ๆ แล้ว สิ่งที่เขาขาดไม่ใช่เงินหรอกครับ ขาดความรู้ ถ้าความรู้ของเขาถูกความรวยของเขาจะเพิ่ม แล้วเขาจะสามารถใช้หนี้นั้นเป็นพี่ยกตัวอย่างรถเทสลาของผมที่อยู่อเมริกา
ค่ะ
ตอนนี้จอดชาร์จอยู่นะครับ <laughs> คิดถึงน้องมากตอนนี้ รถเทสลาของผมเนี่ยไม่ได้ใช้เงินสด แม้เงินสดพอในการซื้อทำไมถึงไม่ซื้อเทสลาด้วยเงินสด
อืม
มีหลายประการครับเหตุผล 1. เงินที่จะเอาไปซื้อเทสลานั้น เมื่อเอาไปลงในแบงค์ที่ชื่อ CIT เป็นแบงค์ของอเมริกา
ค่ะ
ที่ให้ดอกเบี้ยปีหนึ่งเนี่ย 5%ถ้าเงินหนี้ของเรามันชนะเงินที่เราไปฝากแบงค์ซึ่งสูงกว่าดอกเบี้ยที่ผมต้องจ่ายของเทสลาเราต้องไปฝากแบงค์เทสลาถ้าเกิดเป็นผ่อนนะครับในสมัยนั้นนะตอนนี้ไม่ใช่ละมันจะมีโปรแกรมพิเศษที่ได้ลดนะครับจากรัฐบาล
ค่ะ
Federal Tax Credit มันเอาไปลดภาษีได้ แล้วเราจะไปเลือกซื้อเงินสดทำไมอ่ะใช่ไหมครับแล้วแถมไอ้เงินที่เราฝากไว้มันก็ไปโตแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ ส่วนไอ้หนี้นี่มันก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีเงินสดพร้อมจะโปะเราก็สบายใจ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ดีหรือไม่ดี ผมเนี่ยได้รู้จักคนที่ใหญ่ ๆ ที่อยู่ใน CP ทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน การที่เราเนี่ยใช้เงินที่เป็น other people's money อย่างถูกต้อง ต้องเน้นว่าอย่างถูกต้อง
ค่ะ
จะช่วยธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่เราต้องหาความรู้ก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวค่อยแชร์ว่าอ้าวแล้วถ้าเราอ่ะรู้สึกว่าเรายังไม่มีความรู้เรื่องนี้แล้วเราไปกู้มันไม่ได้เดี๋ยวเราล่มจมแล้วเราจะทำยังไง อันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนคุณส้มเป็นคนพะเยาสมมุติว่าเราจะกลับพะเยาถามว่าเราไปได้กี่ทาง
อือหือ
จะขึ้นเครื่องบินผมไม่แน่ใจนะ ไม่ได้ไปนานละมีไหมมีไหม
ไม่ได้ค่ะไม่มีไม่มี
สวัสดีคนพะเยาทุกคนขอโทษที่ขึ้นเครื่องบินไปหาไม่ได้ ก็จะเป็นขับรถขี่มอเตอร์ไซค์คงจะมีคนบ้าไม่กี่คน แต่ก็มีนะ ระดับแบบพี่ตูน วิ่ง อยากจะบริจาคปั่นจักรยานอันนี้ก็ระดับบ้าๆแต่ถามว่าได้ไหมถ้าเราฟิตจริงอะแล้วถ้าเรานอนไปตามโรงแรมตามอะไรก็ได้ บางคนอาจจะบอกอ๋อเดินไปเรื่อยๆเลยเดินไปพักเดินไปพักผมมาเล่าให้ฟังก็คือจะบอกว่าเส้นทางของการที่เราจะมีความมั่งคั่งเนี่ยมันมีหลายทางมากๆ ถ้าเราอยากจะใช้เงินกู้หนี้ไม่ได้ดีหรือไม่ดี มันก็เหมือนกับดาบหรือมีดมันไม่รู้นี่เอาไปแทงคนหรือเปล่าล่ะ
อา
หรือจะเอาไปหั่นผักให้คนกิน
อา
มันอยู่ที่เราผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครเป็นหรือไม่เป็นหนี้เราต้องเลือกเองว่าเราใช้มันถูกหรือเปล่า
อา
ถ้าเราใช้หนี้เป็นหนี้นั้นจะสร้างความมั่งคั่งให้เราแต่ถ้าเราใช้หนี้ไม่เป็นผมรบกวนเลยนะ
ถูก
อย่าเป็นหนี้ครับตายทั้งเป็นแน่นอน